ครับสวัสดีครับผมนายบุญเที่ยงมวยดีครับเป็นคนพิมายโดยกำเนิดพ่อแม่เป็นคนพิมายเลยครับอาชีพก็นี่เลยครับรับจ้างทั่วไปครับแล้วก็เป็น หัวหน้าค่ายมวยเป็นครูมวยครับที่ผมก็เป็นคนที่ชื่นชอบศิลปะแม่ไม้มวยไทยสมกับเป็นเขาเรียกว่านามสกุลมวยดีต้นกำเนิด คนพิมายส่วนใหญ่กับนามสกุลนี่เกี่ยวกับเรื่องลงท้ายด้วยมวยเยอะครับคือก็มีมวยดี มวยคล่องมวยเก่งมัดแม่นเปรียบมวยหมอปี แล้วส่วนใหญ่มีเกี่ยวนามสกุลเกี่ยวเรื่องมวยแล้วอีกประเด็นนึงก็คือนามสกุลลงท้ายด้วยพิมายอะไรพวกนี้ครับคนพิมายแท้ๆคือเดินแถวนี้มาก่อนผมยังน้อยก็เล่นอยู่ที่นี่ครับนี่ก็เล่นกระสอบมวยแต่ก่อนก็มีค่ายมวยลูกพิมายอยู่แถวนี้ครับอยู่ข้างอำเภอครับเมืองพิมายจริงๆคำว่าเมืองพิมายคำว่าเมืองพิมายจริงๆก็นึกเห็นปราสาทหินก่อนนะครับเนาะนึกเห็นปราสาทหินคือเป็นแหล่งโบราณสถานคือเมืองพิมายจริงๆตรงนี้ที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับนี่เขาเรียกอำเภอครับอันตรงนี้ที่ตั้งอำเภออำเภอเก่ากรมศิลป์เข้ามาบูรณะปรับปรุงใหม่ก็ หลายสิบปีครับเนาะมาก่อนผมเป็นนักเรียนกันที่เขามาอยู่นี่ครับมันหนีโรงเรียนหนึ่งไอ้เรื่องอยู่ในละแวกนี่ถามว่าดีขึ้นไหมก็ดีขึ้นตามแบบเขาเรียกว่าตามยุคสมัยเนาะสมัยก่อนมันก็ เขาเรียกมันอยู่แบบก็มีความสุขคือได้เรียนได้เป็นนิดหน่อยนะได้เรียนมันไม่มี คิดหลายอย่างคิดแต่เรื่องเรียนเรื่องมันก็สนุกสนานคือบรรยากาศมันก็ดีครับที่นี่บรรยากาศดีในปราสาทเขามามันก็ดูมันลมเย็นดีครับที่พอเขามาเปลี่ยนแปลงมันก็ดูดูสวยงามดีกว่าเก่านะครับนะดีกว่าเก่าคือนี่วิถีชีวิตชุมชนมันก็เปลี่ยนไปทำตามคือการเวลาครับอย่างอื่นก็ขอขอบคุณครับขอบคุณการท่องเที่ยวขอบคุณภาครัฐต่างๆที่ทำให้พิมาย ได้มีคนรู้จักมุมหนึ่งของโลกว่านี่คือเมืองพิมายนี่มีปราสาทมีแข่งเรือยาวชิงแชมป์ประเทศไทยสายน้ำลำจักราชคือหมายถึงว่าเป็นน้ำที่สายน้ำนิ่งน้ำตรงแล้วก็เป็นลำเทือดีดูสองฝั่งประชาสัมพันธ์คือออกอากาศ เลยยิ่งวันทุกวันนี้สื่อเนาะ ตรงไหนก็รู้จักว่าเทศกาลเที่ยวพิมาย มันมันก็ทำให้พวกเรา กระเตื้องกระตือรือร้นนะครับเหมือนกับอยาก มีความคึกคืนขึ้นมาครับครับก่อนอื่นเด้อผมก็นำเที่ยงมวยดีเนาะอยากเชิญชวนพี่น้องนะครับพี่น้องชาวไทยและชาวต่างประเทศ ที่ได้เห็นคลิปเห็นในนี้เนาะอยากมาเที่ยวพิมายหลายๆมามากๆ